เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะกลุ่มที่มีความชัดเจนเลยนะคะบอกว่าจะไม่เลือกแน่ๆสำหรับคุณพิธา
ครับ อืม ครับ
กับ 2 ก็คือกลุ่มที่บอกว่าอ่ะก็ยึดตามเสียงประชาชน
อา
เลือกมาแล้วและกลุ่มที่
ครับ
3 คือขอดูท่าทีก่อนขอดูนโยบายก่อน
อืม ครับ
ซึ่งนโยบายที่เขากังวลก็คือเรื่องของมาตรา 112นั่นแหละ
อ๋อ
ล่าสุดสวก็เลยบอกว่าขอให้ก้าวไกลเนี่ยลดเพดานเรื่องมาตรา 112 หน่อยได้ไหม
อืม
นะคะเพราะว่าไม่อยากให้ไปสร้างเงื่อนไขเพิ่มความขัดแย้งพร้อมกับยอมรับนะคะว่าไม่ขัดข้องถ้าหากว่าจะเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมคดีการเมืองค่ะเริ่มที่ความคิดเห็นท่านแรกนะคะคุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาคุณเสรีบอกว่าเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีคงต้องดูอีกหลายๆเรื่องแต่ว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ถือว่าเป็นเรื่องหลักและก็สำคัญในวุฒิสภาแม้จะยังไม่มีการประชุมรัฐสภาแต่ส่วนใหญ่ที่ได้พูดคุยกันก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารประเทศอีกทั้งยังเสนอแนวทางการแก้ไขกฎหมายที่กระทบกับพระราชอำนาจด้วย ทีนี้เมื่อถามว่าการที่สวให้พรรคก้าวไกลยอมถอยเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 จะรวมถึงเรื่องวาระการนิรโทษกรรมคดีการเมืองด้วยหรือไม่คุณเสรีบอกว่าการนิรโทษกรรมไม่ใช่เรื่องของการเสนอแก้กฎหมายแต่ว่าเป็นกระบวนการที่จะช่วยเยาวชนที่ถูกคดีในปัจจุบัน ก็พรรคพวกไม่ได้มีอะไรขัดข้องหมายถึงกลุ่มสวเนี่ยนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปให้ท้ายหรือว่าไม่มีนักการเมืองไปสร้างปัญหายุยงให้เด็กกระทำผิดจนเสียอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะมีวาระการนิรโทษกรรมคดีการเมืองก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร
ครับ อืม อา
เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเยาวชนที่ถูกคดีตอนนี้ทีนี้เนี่ยเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแนวทางที่จะหาทางออกได้ก็คือการนิรโทษกรรมซึ่งทำให้เด็กเห็นว่าถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมแสดงว่าการที่กลุ่มเด็กๆทำไปนั้นถูกหลอกใช้ตกเป็นเครื่องมือจะได้ไม่กระทำอีกเพราะว่าสังคมไทยพร้อมที่จะให้โอกาสทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
และ แต่ถ้าหากว่าเสนอแก้กฎหมายมาตรา 112 ยืนยันเลยว่าไม่เห็นด้วยและไม่โหวตผ่านอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคบอกด้วยเช่นกันบอกว่าอยากให้พรรคก้าวไกลลดเพดานเรื่องนี้ลงหน่อยเพราะว่าเป็นผลกระทบต่อความสงบสุขของประเทศซึ่งทางสวได้แสดงเจตนารมณ์หลายครั้งว่าเรื่องเหล่านี้จะนำไปสู่ความขัดแย้งแล้วก็อยากให้ทางพรรคก้าวไกลทำเรื่องปากท้องของประชาชนมากกว่าเพราะว่าทางพรรคเขามีความคิดสมัยใหม่เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่น่าจะมีแนวคิดในเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและเรื่องเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีค่ะนี่เป็นความคิดเห็นของสวสมชายแล้วก็ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมด้วย
อืม เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อครับ
ค่ะ